แบบฝึกหัดที่ แปดจุดสาม นะครับ สร้างรูปตามข้อกำหนดครับ ในข้อที่หนึ่งเขากำหนดออกมานะครับ เป็นโจทย์มาว่าวงกลมนะครับ นอหนูที่มีรัศมีสองเซนติเมตร ก็คือเราจะต้องเอาไปทำการสร้างวงกลมนอหนูนะครับ ที่มีลักษณะของรัศมีสองเซนติเมตรนั่นเอง วิธีการนะครับที่ง่ายก็คือใช้ไม้บรรทัดแล้วก็วงเวียนนะครับ ก็ไปช่วยเนาะ ดังนั้นเราจะทำการใช้วงเวียนกลางที่รัศมีสองเซนติเมตรนะครับ ก็คือกางออกสองเซนนะ แล้วใช้จุดปลายแหลมนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็ตีวงนะครับ ดูวิธีการกันครับ ในกระดาษแบบฝึกหัดของเรานะครับ เราจะทำการหยิบไม้บรรทัดและวงเวียนมานะครับ แล้วก็กางวงเวียนเอาไว้ให้ได้รัศมีตามที่เขากำหนดนะครับสองเซนติเมตร เห็นไหมครับ จากจุดที่จะเป็นจุดกึ่งกลางก็คือปลายแหลมกับจุดที่เป็นหัวดินสอนะ อยู่ที่สองเซนครับ จากนั้นครับ เราก็เอามาจุดณจุดที่เราต้องการนะครับ และทำการตีเส้นวงได้เลยครับเราจะได้วงกลมออกมาที่มีรัศมีสองเซนติเมตร ตอนนี้จะลองวัดดูนะครับ ตั้งแต่เส้นรอบวงมาถึงจุดกึ่งกลางเห็นไหมได้สองเซนติเมตรนะครับ ฝั่งนี้ก็ได้สองเซนติเมตรครับ จากนั้นนะครับอย่าลืมกำหนดชื่อนะ จุดศูนย์กลางก็ต้องชื่อนอนะครับ วงกลมจะชื่อวงกลมนอนะครับ และโจทย์กำหนดมาบอกว่ารัศมียาวสองเซนติเมตร เขียนเส้นรัศมีไปด้วยนะครับ แล้วกำหนดขนาดตามที่โจทย์ต้องการนะครับ ก็ได้วงกลมนอหนูมีรัศมียาวสองเซนติเมตรนะครับ เสร็จสิ้นตามความต้องการหรือข้อกำหนดแล้วนะครับ มาดูข้อที่สองต่อครับ โจทย์ว่ายังไง ข้อที่สองให้ทำการสร้างวงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ อยู่ที่เก้าเซนติเมตรนะครับ พร้อมกำหนดชื่อวงกลมไม่ได้กำหนดมานะครับ เป็นหน้าที่ของเราเองที่จะต้องกำหนดชื่อของวงกลมด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้โจทย์กำหนดมาว่าต้องการจะได้วงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเก้าเซนติเมตรนะ พูดถึงเก้าเซนติเมตรดังนั้นรัศมีจะต้องเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ฉะนั้นเราจะกางวงเวียนเอาไว้ที่ครึ่งหนึ่งของเก้าคือเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งของเก้าอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ เราจะกางอยู่ที่ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับ จากนั้นครับ จุดแล้วก็วงเลยครับ อ่าวงวงหน่อยนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับเราจะได้วงกลมวงใหญ่กว่าข้อที่หนึ่งนะครับลองไม้บรรทัดวัดดูสิครับเรากางด้วยรัศมี สี่จุดห้า เส้นผ่านศูนย์กลางจะต้องเป็น เก้า เซนเป๊ะเลยเห็นไหม เห็นไหมครับถูกต้องเนาะ เก้า เซนติเมตรครับ โจทย์กำหนดมาเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับยาว เก้า เซนติเมตรดังนั้นเราเขียนเส้นผ่านศูนย์กลางเข้าไปด้วยนะครับไม่เขียนแค่วงกลมนะลากผ่านจุดศูนย์กลางนี้นะครับ และขนาดความยาวอยู่ที่ เก้า เซนติเมตรเขียนกำกับ เก้า เซนติเมตรเข้าไปด้วย ต่อมาก็คือพร้อมกำหนดชื่อวงกลมเรากำหนดชื่อเข้าไปครับที่จุดศูนย์กลางนะครับ จุดศูนย์กลางจะใช้เป็นชื่อของวงกลมฉะนั้นวงกลมนี้ชื่อว่าวงกลมจอเรียบร้อยครับสำหรับหน้าที่ หกสิบเก้า ครับ